โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวนะกู
ขอ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะฮะ
โหในพัดมาตำรวจมาเกี่ยวอะไรกูไม่เกี่ยวนะเว้ย
เอ้ยเดี๋ยว วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม GTA V อีกแล้วนะครับกับอันธพาลครองเมืองครับผมเราอย่าไปยุ่งกับคนคนไม่ดีครับผมคุณผู้ชมเราอย่ายุ่งกับคนไม่ดีฮะนะฮะดูครับผมดูครับเรียบร้อยครับผม เนี่ยแล้วตอนแรกเราตกลงกันไว้ว่าอะไรพี่เราจะสู้กันมือเปล่าไงพี่แล้วดูสิ่งที่พี่ทำ เฮ้ย
พี่แจกตังค์ครับผมพี่ขอ set bounty ให้พัด10,000 บาทครับ
เอามาเดี๋ยว เราจะมาเก็บตังค์กันแต่ว่าเราใช้หมัดกันนะใครได้พี่พัดก็คือได้ไปเลยโอเคป่ะพี่
ได้
โอเคมาต่อยกันตรงลานกลางถนนนี่ก็ได้เอาไผ่มาก่อนพี่พัดยืนเฉยๆหมัด
โอ้ตั้งตีก่อน
พี่ห้ามปืนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอพี่เฉินมาไผ่มาด้วยไผ่มา
นี่ไง ลุ้นเลย
set bounty ของพัดไว้ที่10,000
โอ้10,000เลยเหรอไผ่มาเอาเงินมาเพื่อน
ขึ้นยัง
ยังไม่โก
เรียบร้อยพี่ทำแล้ว bounty 10,000
ไผ่มาดิไผ่มายังวะ พี่เฉินมาแล้วรอไผ่ก่อนเนี่ย
อยู่แล้วมา เข้าฉากเลยเข้าฉากเลย
ถ้า โอเค
ไอ้เชี่ยพัด
มันสู้แล้วเหรอสู้เหรอพี่พัดฮะพี่พัด
หัว โอ้โห bounty on 9,000 has been set
โอ้เชี่ยโอ้โห โอ้ไผ่ไหปลาร้ากูแทบหัก โอ้ยอย่าปืนสิครับ
มือเปล่าไง
ตำรวจ
มือเปล่าไง
เอ้าโอ้โห โอ้เดี๋ยว กูจะเอาพี่พัด โอ้
เอากูโดนยิงกูโดนยิง
กูโดนพี่พัดต่อยน็อกเลยอ่ะ โอเคครับอันนี้เรามาอยู่กันในโหมดซูโม่นะฮะผมบอกพี่ๆทุกคนก่อนเลยว่าเลือกรถเลือกดีๆ สำคัญมากเลือกรถให้ดีๆนะครับพี่ๆจริงๆ
มึงมันเหมือนเลือกไม่ได้วะ
มันเลือกได้พี่
อ๋อเลือกได้
เออ
มันเลือกได้พี่นี่ไง vehicle
มันดูไม่ได้ว่าอะไรคืออะไรเว้ย
ใช่พี่ชีต้าพี่ต้องชีต้าก็คือจะโฉบเฉี่ยวเหมือนเสือชีต้ายังไงนะพี่
ไม่โชว์นะ
มันไม่โชว์พี่ใช่
เออมันไม่โชว์ก็ช่างแม่งเลย
มัน
โชว์
เนี่ยแหละ <laughs> ผมว่าชีต้าด้วยแหละ ready to play come on ใครชนะ3รอบก่อนชนะไปเลยนะครับผม อย่างเร็วนะครับผมนี่คือเกมแห่งความมืดนะฮะใครที่ได้ที่โหลนั้นจะต้องโดนลงโทษนะครับพี่ๆโอเคไหมครับ
อะไรนะ
ใครที่ได้ที่โหลนะครับผมจะต้องโดนลงโทษนะฮะเราจะเล่นทั้งหมด3เกมชนกันพี่
เล่นไงวะ ไม่ทำอะไรชนกันเหรอ
ชนกันใช่ชนกันใครตก เนี่ยพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสีม่วง จะงัดกับฉันเหรอจ๊ะใครหล่นคนนั้นแพ้ค่ะ เหมือน battle royale <laughs> เราจะรู้กันเลยใครแข็งแกร่งที่สุดนะพี่ๆโอ้
ไอ้กู เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยสีม่วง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 อันตรายมากนี่นะสีม่วงสี ไปแล้วค่ะ
อุ้ยโดนพี่เนี่ย
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
ต้องเหลือคนเดียวคือชนะเหรอหรือว่าเหลือ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเหลือคนเดียวคือชนะผมได้หนึ่งแต้มนะพวกพี่
อ๋อ
อันนี้คือเกมแรกมันจะได้ทั้งหมด3ครั้งใครชนะได้3ก่อนคนนั้นก็ชนะเกมแรกไปเลยจะได้ทั้งหมด 3เกมแล้วกัน
เฮ้ยแต่กูมึงออกมึงตกก่อนนะเว้ยทำไมกูถึงแพ้วะ
มันคือต้องไม่มันจะมีคนชนะคนเดียว
ใช่ครับชนะคนเดียวพี่ชนะคนเดียว เราเล่นทั้งหมด3เกมโอเคป่ะใครชนะแบบที่ผมบอกชนะก็เอาไป3
เนี่ยมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุดอะ
สี สีส้มนี่ใครเนี่ยบอกผมหน่อยได้ป่ะสีส้มนี่ใครเนี่ยใครสีอะไรกันบ้างเนี่ยผมดูไม่รู้เรื่องเลย
กูสีส้ม
Eat whatever you want.
อ๋อพี่ฟ้าสีส้มสี ม่วงไผ่ใช่ไหมครับสีเขียวพี่เฉินเนาะ
Drink whatever you want. Relax. Seriously. Non-stop pop is about doing whatever feels good.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีส้มสีเขียวนี่พี่เฉินใช่ไหมพี่เฉินพี่เฉินอุ้ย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 
เอาเหี้ย
พี่เฉินพี่เฉินจ๋าพี่เฉินจ๋าพี่เฉินอุ้ยอุ้ย พี่ไผ่อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่เฉิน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 ใจเย็นนี่น้องไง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  อู้ อุ้ยไผ่ไผ่ไผ่ ไผ่เอาพี่เฉินก่อนสิ โอ้ ชิดชิดละชิดละเดี๋ยวไผ่ไป เอาพี่เฉินพี่เฉินไปก่อน
เออ
ดูเรือติดชนะว่ะ
ทำไมพี่เฉินไม่พูดเลยพี่เฉินอย่าจริงจังดิพี่มันเป็นแค่เกมนี่อย่างนี้เอง
พี่ไม่จริงจังเมื่อกี้พี่โง่เองเดินขับหล่นมาเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นเรียโก้เองขับลง
โอเค
คือเหมือนพี่เฉินกับผมมารู้กันอะเอาไอ้ที่ยูก่อน
เออใช่แม่งยังไม่ทันพูดเลย
คือทุกคนแม่งเล็งอยู่เว้ยไอ้สัตว์กูไม่เข้า
ไอ้เหี้ย
ทำไมเลงผมมา
รอบแรกกูชนะไง
อ๋อ
แม่งโคตรทรจิตอะแบบตัวพี่เฉินเว้ยรถมันอยู่ใกล้กันไม่ชนกันเลยเว้ย
ไม่ เออ เออกูเห็นแล้วมึงเอาแต่ชนกู
เหมือนรู้ใจกัน
พี่ผมก็บอกแล้วไงโอเคตอนนี้เมื่อกี้ใครชนะไผ่ชนะใช่ปะ มา round ที่ 3 ใครได้3ก่อนก็ชนะในเกมนี้ไปก่อนนะฮะ อืม ทำไมพวกมึงจริงจังกันวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 ใจเย็น
กูเชียร์ตัวแล้ว
เฮ้ย
อืมมันดูนมันเฮ้ยเออยัง โอ้ เออเออ พี่เฉินพี่เฉินอึ๊บ
เย้
อืมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณมากพี่เฉินขอบคุณมาก
ไป
ขอบคุณมาก
เฮ้ย
ไปไหนพี่พัด พี่พัดไปไหนโอ้โอเคโอเคเอาไปเลยไปกันเลย อืม
มีกดอะไรตัดปะวะ
ไม่มีพี่ไม่มีอืม
โอ้
เออเราสนเสร็จยาวเว้ยลุมสีชมพู
No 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 no
รุมยูอยู่
โอ้
no no no
ไอ้พัด
help me help me help me เอาดิสีม่วงจะเอาเหรอแรงม้าท่านสู้ผมได้เหรอ ฮะฮะ
มึงได้ดิ
เอาเขียว
มึงแค่เฟอร์รารี่อ่ะกูแลมโบกินี่
เอาเขียวเอาเขียว
เอ้ยโทษพี่
เอ้ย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  อืม
ไอ้พัด
ไปแล้วสองคันอุ้ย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 
ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ยไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เหี้ยเลย
อืม จะสู้เหรอไผ่ฮะไผ่จะสู้ไผ่จะสู้เหรออืม
วะวัดกันไปเลยทีเดียว
อืม ไผ่แม่ง อุ้ยถอยหลังเหรอเฮ้ยถอยหลังแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
ฝ่ายโหดด้วยฝ่ายโหด
เชี่ ยไผ่โอซัส โอ้ my god ชนะเลยปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ยูเซตไว้แบบสามอะอ๋ออีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งถ้าไผ่ชนะรอบนี้เดี๋ยวไผ่น่าจะได้สามแต้มคนเดียวก่อนเลยอะ
กูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
พี่ครับพี่ตานี้ลงไม่ไผ่ก่อนได้ไหมครับมันเป็นเสียงพระเจ้าพูดขึ้นมาตานี้ลงไผ่ก่อน
แต่เมื่อกี้คือทุกคนตกเองหมดเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกับกู
เออไม่เกี่ยวกับกูเหมือนกันกูไม่ทำอะไรเลยทุกคนตกเอง มารอบนี้ถ้าไผ่ชนะรอบแรกนี้ไผ่จะได้แต้มไปเลยนะครับผมเราทุกคนจะศูนย์แต้มนะครับผม
แล้วไผ่ก็จะได้ไปนอนนะครับเอาสุดยอดเลยครับ
ยังครับผมไผ่ <laughs> ยังมีอีกเกมครับผม
มีวิ่งแข่งป่ะ
ไม่น่ามีครับผมส่วนใหญ่มันใช้รถใช้อะไรพวกนี้พี่จะวิ่งทำไมเนี่ย
วิ่ง ฉีกแล้วเป็นแนวโอลิมปิกเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไป
เป็นไม่ได้วะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คือหน้ารถไอยูมันแบนไว้พี่
อ๋อรถยูมันแบน
เออผมก็ขึ้นตลอด
เอาดิ เอาดิไป
อ๋อ
ไป
โอ้วิธีการนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะ
เนี่ย รถกูแรงกว่า
รถแม่งแรงกว่าจริง สู้ไม่ได้ เมื่อกี้พี่เฉินบินกับพี่พัดบินไปแล้วอุ้ยมันไถว่ะมันไถกูเหรอไถกูเหรอไถอีกแล้วเหรอไม่ให้ใช้ตูดหรอกนะ เอาดิไผ่เอาดิไผ่ เอาดิไผ่ เอาดิไผ่ เอาดิไผ่
มันเอาถ้ามันเอาหน้าเข้าเลยพร้อมบินได้เลย
เอาดิไผ่ เอาดิไผ่
ไปดูเตาหน้าตอนว่ะ
เออเอาหน้าช้อน กูว่ายันตี 3อ่ะคู่เนี้ย
ไม่ถึงโอ้ เฮ้ยไผ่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  โอ้ my shit โอ้ my
เฮ้ยใช้ได้ว่ะแต่นี้โอ้ยเชี่ย
shit
เฮ้ยพลังถอยหลังโคตรแรงเลยอ่ะ
ไอ้ไผ่ชนะตาแรกแล้ว
เออเฮียพลังถอยหลังแรงว่ะ เหี้ย
ตาแรกเป็นพี่ไผ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดสินเกมต่อไปนะฮะ
ฮะมีเกมต่อไปอีกเหรอกูรู้ว่าเกม
ขออีกเกมหนึ่ง เพราะว่ามัน
ล้างแค้นเหรอ ใช่เราขายเอ้า
เอ้ามันเป็นทีม
ทีมว่ะ
เอ้าเชี่ยเป็นเดี๋ยว เป็นทีมอ่ะงั้นตก2คนเล่นเป็นทีมเลย อันนี้ผมอยู่ใครอยู่กับพี่พัดชิบหาย
ไอ้ที่รถไม่เห็นอีกแล้วอ่ะ
สบายมาก
เออไม่เห็นเหมือนกันว่ะ
โอเคอันนี้ตัดสินไปเลยแล้วกันมันดันจะเข้ามาเป็นทีม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องเลือกคันไหนวะ
ต้องมั่วแล้วพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็มั่วๆไปอะ
อ๋อดันนี่อะไรก็ได้วะโอเคทีมที่แพ้คือแพ้เลยนะโอเคป่ะเล่นแค่เกมนี้เพราะมันดึกแล้ว โอเคนะครับผม Ready to play ละ
รถเหี้ยไหม
คือยังไงวะในเกมนี้
ชนพี่กับผมอยู่ทีมเดียวกันชนพี่เฉินกับพี่ไผ่ให้ตกโอเคป่ะพี่
โอ้ แม่งโดนช้อนแน่เลยวะ
รถผมแม่งทรงบีเทิลว่ะ
เอาเต็มที่นะพี่เราต้องเอาคืนเขาใน
เดี๋ยว
part ที่แล้วที่เราโดนนะเว้ยพี่
กระบะว่ะ
ที่จอดแม่งฟอร์ดชิบหาย
ออด ไอ้เหี้ยเฮ้ยจะแค่ขับจะไหลตกเลยอ่ะ
พี่พัดอย่าตกนะเว้ยพี่พัดค่อยๆก็นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว งัดแม่งเลยพี่
โอ้ยเหี้ยขับอย่างยาก
เอ้ย พี่เฉินพี่เฉิน
ล้อติดกันล้อติดกัน
โอ้ย
ล้อติดกัน
โอ้พี่พัดมึงอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยกูไปพี่พัด
โอ้ยเหี้ยโดนช้อนง่ายจังเลยวะรถกูสูงอ่ะ
เอาเพราะว่า นั่นแหละลุมเลยพี่พัดโอ้ พี่พัดช่วยผมด้วยพี่พัดพี่โอ้ พี่พัดพี่ เอาโอ้นั่นแหละพี่นั่นแหละมันพลิกคว่ำมันพลิกคว่ำมันพลิกคว่ำพี่เข็นแม่งไหมเข็น
อ๋อคือหลักการคือต้องพลิกคว่ำ
พี่พัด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 หล่นไอพี่พัด พี่พัดหล่นกูหล่นด้วย
เดี๋ยว
ใช้ยุทธวิธีปีกอินทรีพี่พัดจัดการมา <coughs> ยุทธวิธีปีกอินทรีพี่ค่อยๆค่อยๆระวังหลุมด้วยตอนขับไประวังหลุมก่อน อุ้ยสวยพี่โคตร
เหี้ย ไอ้อย่าตกอย่าตก
เฮ้ยมันไม่หล่นมันไม่หล่นมันไม่หล่นเอาหล่นนั่นไม่น่ารอดแล้วโอเค
โอเค
สุดยอดนั่นแหละดัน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 ไอ้ไผ่พี่ช่วยกันดันไอ้ไผ่ดันไอ้ไผ่ดันไอ้ไผ่
เฮ้ยรถแม่งสูงไม่ work เลยว่ะ
โอเค
yes โอ้โหสุดยอดพี่
มันไม่ได้
โอเค
เต่ามันก็กากมากเลยพี่
เออเฮียแม่งไม่แบบถ้าชนปะทะไม่ได้แล้วต่อไปเนี้ยเพราะว่ารถพี่ลอย
สุดยอดเลยพี่
รถ เตี้ยมันงัด ต้องแบบชนด้านข้าง
อืมอืม
มาพี่ตอนนี้เราเสมอกันอยู่ที่1-1นะฮะตอนนี้เราต้องพลิกนำเป็น2-1ให้ได้พี่พัดเราจะส่งไอ้พวกคนเก่งให้มันไปโดนทำโทษบ้างพี่
แล้วถ้าเวลาหมดนี่ใครชนะวะ
มันจะบีบวงครับวงมันจะบีบมาเรื่อยๆใครหลุดวงก็ระเบิด
พับจีเนี่ยนะ
ใช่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 อันนี้เรื่องจริงนะจริงจริงเรื่องจริง พี่พัดมาจริงจังไหมพี่นัดนี้เราจะต้องได้ทำโทษพวกเขาไว้พี่
มุ่งหน้าเลยชนแม่งเต็มๆไปเลย
ใช่ใช่เราจะต้องได้ทำโทษพวกเขาไว้พี่ part ที่แล้วมันทำเราเจ็บแสบไว้มากเลยสองคนเนี้ย นี่แหละล้างแค้นแม่งเลย อยู่ไหน พี่เฉินพี่ไผ่ มาดิพี่เฉิน
โอ้โห ถ้าด้านข้างพอได้อยู่
โอ้โหรถพลิกคว่ำพี่เฉินพี่พัดระวังพี่ เออ
แล้วเข้าตูดดีกว่า
เดี๋ยวนี้เป็นคนเข้าตูดแล้วเหรอพี่ฮะ
โอเค
เดี๋ยวนี้เป็นคนเข้าตูดเหรอพี่ฮะเดี๋ยวนี้เป็นคนเข้าตูดเหรอ เข้าด้านนี้ผมก็งัดอยู่ดีนะพี่ชาย
เฮ้ยสติ๊กสติ๊ก
ฮะ
เอ้ย
ไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้
ยอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ด้านนี้ไม่ได้ ด้านนี้ไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแพ้ว่ะแพ้
เดี๋ยว
พี่เฉิน
เอ้ยเอ้ย
ระวัง ระวังระวัง
ชนกันเองชนกันเองไปพี่พัดพี่พัดอย่าบึ้น พี่เฉินวะพี่เฉิน อย่าได้พี่เฉิน
อย่าคว่ำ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 
พี่เฉินพี่เฉิน
เฮีย ล่วงเลยอ่ะ
พี่พัดเร็วพี่เฉินนิดเดียวเอามันเอาพี่พัดพี่พัด
เฮ้ยไอ้ไผ่ไม่ตายได้ไงวะ
เออไม่ตายได้ไงวะเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเอามันก่อน
เฮ้ย
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน เอามันเข็นมันเข็นเอ้ย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เอาพี่เฉินขอพี่เฉินขอพี่เฉินนี่
โอ๊ยอย่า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 ห้ามด้านข้างห้ามด้านข้าง
ไม่ได้พี่ ด้านข้างไปพี่ ไอ้เจี๊ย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 มึงเอาพี่กูลงไปด้วยนะอย่างนั้นอะ ไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่บาสพี่บาสน้องลำบากพี่ เกีย
โอเคโอเค
โอ้ยเหี้ย
พี่พัดสู้เขาเว้ยเหลือแต่พี่แล้ว ผมล่วงลงมาแล้วพี่ พี่พัดสู้พี่พัดสู้เราจะต้องไม่โดนทำโทษพี่ผมรู้พี่ทำได้พี่ผมโคตรมั่นใจในพี่เลยพี่โคตรเก่งพี่
เราต้องรถรุ่นเดียวกันเลยนะ
อุ้ยอุ้ยตอนนี้นะครับผมศึกสีม่วงนะฮะตอนนี้สีม่วงกำลังสู้สุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเลย
รถต้องไม่ขยับเลยอะ
แบบไม่มีแรงอ่ะ
พี่พัดสู้ไว้พี่พัดพี่พัดระวังโอ้ยพี่พัด
เฮ้ย
ออกไปจากตรงนั้นก่อนพี่ออกไปจากตรงนั้นก่อนดันเลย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 ดันดันของพี่สู้ได้ของพี่สู้ได้ดันมันไปเลยดันมันไป ของพี่สู้ได้ของพี่สู้ได้ นั่นแหละของพี่สู้ได้ไอ้นี่มันแค่รถโฟล์พี่
โอ้ ไปไป
โอ้โหดัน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 เลยดันเลยดันเลยดันดันดันโอ้โห ซันเดนเดนพี่ซันเดนเดนเข้าวงเข้าวงพี่พัดเข้าวงพี่พัดเข้าวงวงพี่วงวงวงเหลืองวงเหลืองเข้าวงเหลืองวงเหลืองเข้าไปเข้าไปไปอยู่ในวงแล้วค่อยๆดันมันออกค่อยๆดันมันออก
อีตอนเล่นเดนว่ะมีเอเรียแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่สุดยอดพี่ yes yes yes
โอเค
คือรถแม่งแบบ
รถได้ด้วยว่ะ แล้วสองคนนี้แม่งรถรุ่นเดียวกันด้วยนะ เหมือนจะมาแต่
โอ้พี่พัดหน้าเดอะแมทเลยโคตรเก่งโคตรเก่ง พี่พัดนี่คือบทลงโทษนะฮะของเกมในความมืดวันนี้เราจะขับรถด้วยความเร็วสูงไปชนพวกเขากันนะพี่
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ว่าจะกี่หมื่นพันไมล์ยังไงเราก็จะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมพี่พัด ไปพร้อมแล้วพี่ไปขับไปเต็มสูบกัน
โอ้
สองคนพร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ชิปหายแล้วผมขอไอ้ไผ่ เจ้าไม่ยอมรับเกมแห่งความมืดนักใช่ไหม ไผ่ ยังไงเจ้าก็จะต้องตาย โอ้ไม่ยอมตายเหรอ อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
บ้าบอ
ไม่ตายเหรอ ฮะ ทำไมไม่ตายวะทำไมไม่ตายวะเอามันให้ตายดิพี่พี่โอ้ยพี่โอ้โหมันมีคนไม่ยอมรับเกมแห่งความมืดอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
You know me you know me.